ดูว่าราคาขี้ยางกี่ตังค์ วันนี้ราคาขี้ยางเท่าไหร่ น้องสะใภ้ขายขี้ยาง
แล้วแต่น้องโอมันทำบ้านอยู่นั่นเลย ไม่ได้เคยชวนพี่ บ้านมีบ้านคนกัน ซึ่งก็น้องโอบ่าวนึกอยู่นั่น ไม่เคยพบพี่
รถก่อรถเลย เห็นเลย
เออ
รถก่อรถแล้วตีรถดังต้ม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 กันเนาะ
กลางวันนี่นะ
กลางวัน เปลวเกี้ย
เอ้า
แล้วนะ
เออ
ไม่เคยมีคนตาย แต่ว่าถ้าว่าสมัยก่อนนานโบราณเราไม่รู้ แต่ว่า
รถก่อรถตกกระจกนะ กระจกมือข้าง จกหน้า
เออ
จกหน้ามือนี่ ตบประตูรถต้ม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 เนี่ย กลางวันนั่นเลยด้วย
ที่กัดปีด้วยรู้
มันยังมีเป็นซุ้มอยู่ เมื่อก่อนมันจะมีซุ้มอยู่
นั่นก็มี นั่นแหละมันรกไป มัน
มันรกอะไร มันแหละตรงนั้นแหละ
ซึ่งก็มันไปรถไปได้
เนี่ยมันไปกันสามคน
ซึ่งรถไปได้สุดเขียมนั่นแหละ น้องวันเขาตัดยางไอ้หมอนั่น คนอีสานเข้าไปตัดยางทุกวัน ไม่เคยมีใครชวน
ไปเจอมาแล้ว
เจอนานยังอ่ะ
ไหนเจอหลายปีเจอ
อ๋อ
มันไปผิดซอย แล้วไปซอยบ้านโน่ ถึงก็โตมันข้ามผิด
ครับ
อ๋อ ไม่ใช่ว่ามาเอาของมา
ไม่ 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 มาผิดซอย
ชุดพีเวง ชุดคนนี้ที่ว่าเขาตัดกันอย่างนี้นะ ซึ่งเราเขาเป็นคนของพีเวงนึง แต่ว่าเขามา ซึ่งก็พาใจหนูก็ของ
นี่แต่งใน เข้าไปถึงก็จะเอ๋เลย รถก่อรถ
ก็พูดไม่ได้
ซึ่งก่อเฉยๆ เลย ตบประตูกันนะ ตุ้ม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 
จะเป็นต้องเข้าข้างในถึงเขาขอ
น่าจะกลางวันน่ะนะ
วันเลย รถก่อรถเลย
อันนี้โลกี่ตังค์วะนี่
29
29
ฝนตกมันก็รกเลยที่เรามาเอาวัน
แล้วโอ้มาอยู่ไม่เคยชวนกันเลย เคยเลยนะ มันตัดยางทุกคืนนะ ไม่ต้องมาตัดแต่พวกขำงานเดินแล้ว
ไปเกินแล้วมั้ง เพราะว่าพวกนี้หลังจากอะไรตาพวกนี้
กี่ปีนะ 10 ปีได้เหรอ
ปีที่แล้วก็
หลายปีนะ
3 ปีแล้ว
โอ้
เออเคยได้ข้าวมันนะว่าเคยไปชวนพี่แต่ถ้าว่า
นี่แหละ
ไปเดินส่องกบกับอ๋อตามนี้ตามนี้ไม่เคยชวนเลยนะ
นี่แหละไปเจอ รถมีคันนึง
แต่ถ้ากลางคืนตรงนี้ว่าข้าตัดแต่ชวนย่างว่าขำลงแต่ชวน
ไม่เจอผีถือว่าโชคดีอัน
แต่ว่าเราอยู่นานเลย
ไม่มีใครเจอได้ง่ายๆนะเออ
แล้วโดดขอรถแล้วมือเห็นมือด้วยนะ
นั่นแหละ
ไม่ยังไม่มีมือ
แต่เลิกเลขไม่ออกเลยรถนั้น
รถคันนั้นเด็กอ๋อเรื่องรถก็ ดีแต่มันอ๋อที่สองตัวเท่านั้นนะ
มันจะประมาณนั้นแหละ
เห็นมือด้วย
เห็นมือยินเสียง
5 นิ้วเลย
เออ
เลย
ดีนะไม่ลงห่วยกันนะ
เออว่าใช่มันน่าจะเข้ารถนี่ไม่ได้เพราะมันโดดก่อเลยอ่ะ
ไม่รถมันมีอันนั้นอยู่
เพราะว่าเห็นรถแล้วก็
ในรถมาเข้าได้ไหม
ยึดกันทั้งเว้ยไม่ขับถูก
ไม่ใช่เห็นคนเดียวนะ
เออ
ไปสามคนนั่นเจ้า
เป็นเงาเงาเหรอ
เห็นเป็นเงา
เห็นสอง
จะไปสามนั่นเจ้า
แสดงว่าดวงดีอะ
เอานู่อยู่ตรงนู่อีนู่ชี้ยัง
ไม่ดวง
ไม่หมด
ฮะ
อยู่ใต้ชอบ
ไม่หมด
เนี่ย
มันล้มด้วยครับเดี๋ยว
น่าจะเข้ามาพ่ออะไรสักอย่างแล้วก็พอผัวนี้ไปมาก็ทำบุญให้แล้วก็
ตายก็ไม่ใช่ได้ตายตรงนั้นมันคนละอันกันพวกบ่าวโบเขาตายไฟบ้านนู้น
แต่พูดถึงว่าผมน่ะเจอบ่อยแต่ผมไม่เชื่อ <laughs> เรื่องของเรื่องมันนะ
ตรงนี้ไฟต่อยไม่มีคนตาย
เจอบ่อย แล้วเจอแบบแรงๆด้วย <laughs> เออแต่ไม่เชื่อว่า
ไม่เคยเห็นที่ว่ามาขอรถที่
เออ
นี่กลางวันดีน้องพี่เล่ากลางวันนั่นแหละเหลือ
เออนี่เห็นกลางคืนกลางคืนเนี่ยว่าไปส่องกบอะไรมาเนี่ยเคยเจอ เจอที่ก็คุยที่ก็ศูนย์หมดแหละ
บอกคนอาจจะมีคนตายสองคน
ก็มีอะไรมาก่อนนานบุราณบุรงแต่ว่ามอตีต้ามาอยู่ที่ที่ป่าปีไม่เคยมีคนตาย
ก็มีไอ้ตรงนั้นก็มีสวนพี่แมวก็มี
เมื่อก่อนมันมี หัวไปนั่นแหละ
คน คนรุ่นเดี๋ยวว่าน่าจะเป็นพวกไอ้พวกเรายังเพิ่มเป็นหนุ่มอะไรประมาณนั้นเนี่ย
มือใหญ่มันเป็นมือคนไข้มือที่ว่าดูที่ตรงนิ้วแล้วมันจะเห็นประมาณอย่างนี้
เออ
นิ้วใหญ่ นิ้วใหญ่อ่ะ
ดีนะมันล่วงไปดึงหูนะ
เคยได้
<laughs> ถ้าดึงหูได้แล้วเหนื่อยอะ
โอ้หวาคนนี้มาดูเอาที่ย่างพี่ล่ออะไรเนี่ยมัน แต่มันอยู่ไอ้เด็กอยู่ไม่เคยได้หนีนั่น บางนึกแกมาทำสวนอยู่นี่นั่นเลยแกทำน้ำทำบ้าน
บางทีมาพวกนี้วิ่งพิษซอยถึงก็บอกว่าพาพิษซอย
เลยมันข้าวไปเร็วมันไม่มีที่ถอยหลังเร็ว
ฟิตฟิตฟิตวะ
<laughs>
ข้าวไป
มันลำไม้ทางเขาอะมันได้เขียมนั่นแหละไปได้เขียมนั่นแหละรถยนต์น่ะ
ซึ่งขากลับ ซึ่งขากลับออกมาถึงอ่ะ เอาตรงตำแหน่งเดิมพอลองขับออกมาถึงอ่ะลองจอดเลยว่ามันมีได้คูดว่าถ้ากิ่งไม้คูดมันจะเป็นเสียงคูดมันเพื่อ พอถอดออกมาไม่มีอะไรเลย
เออ นั่นหานเข้าไปไหม
ตาด้วนเหรอเอา ไหนอันตาด้วน คือแต่ผาไม้มันใกล้ตาด้วน
อันนี้สาว่าไม่เคยเห็นนี่
พอไม่ก็ตาด้วน
แต่นานแล้วเนาะ
คือถ้าครับเอาอุปกรณ์คนลาวตัดที่มันเดียว
อันนี้เพิ่งมา สาว่าไม่ค่อยเห็นนี่
คันเนี้ย
เออ
เพิ่งอ๋อ ไม่เคย
เหรอ
หมาที่คันนึงตอนเมา
เออ
เราไม่ได้ยินเสียงเลย เออ นี่สิ
ลองลุก ลุก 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 ลุก
วันนี้มาเงียบสิ เราขับนู่นมา นักๆ ไปเลยได้ยิน ได้ยินดีเพิด
ไอ้นั่นมันหลวมแล้ว อันนี้มันฟิตอยู่นี่
เสียดายนะ รถไม่ทำมาถูกที่ยาก
อ๋อ มาจุกก็
<laughs> ก็เขาทำ
ถ้าว่าไม่ อ๋อ ไม่โอวิน เขาขายของรถมั้ง ของเขาก็ไม่ขายเอ๊ะ
ขึ้นไม่ได้นะ
เอา มันไม่ขึ้นได้ เขาขายไม่ได้ เดี๋ยว
เห็นเล้งโทร บางทีโทรให้ไปขายไอ้อะไรอะ บางทีเจ้าของร้านเขาโทรมาหาเลย ตัดกี่คืนฐานนี่ สี่ เออ ของพี่ก็ตัดสี่คืนกันนะ อีก 2 วันนี้วันเสาร์อะ วันเสาร์ พรุ่งนี้อาทิตย์ วันจันทร์เก็บขาย <laughs> 2 วัน เก็บขายก็
มันปลิว
เก็บขายก็ท่านประสิทธิ์ไปขายเองแล้วแหละ
ขายเองก็ยุ่งยาก ต้องเอาล้างรถ รถกินไม่จบแล้ว ใช่เนี่ย
บอกตามตรงว่าถ้าว่าไปขายที่หลัง หุบเป๋าแหละ
แล้วล้างก็ไม่ใช่ให้
ถ้าว่าชวนไม่ใส่น้ำส้มมันนะ
เออ
พอเขามาขันนั่นแหละขันที่มันแล้ว